หน้าสี่พร้อมเด็กๆเราจะมาดูตัวเลขโรมันนะครับตัวเลขโรมันเนี่ยมีสัญลักษณ์พื้นฐานเจ็ดตัวครับ I คือหนึ่ง V คือห้า X คือสิบ L คือห้าสิบ C คือหนึ่งร้อย D คือห้าร้อย M คือหนึ่งพัน ต้องจำครับ
หนึ่งล้านหกแสนหก
ต้องจำครับ
L สองตัวได้ได้ก่อน ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มี L สองตัวนะ
เอาฟังครับเด็กๆน้องๆครับทีนี้เรามาดูหลักการเขียนครับเลขโรมัน
D C L X
ทองแสงทอง หลักการข้อที่หนึ่ง สัญลักษณ์แต่ตัวเขียนติดกันได้ไม่เกินสามตัวนะครับ
D C
เช่นจะเขียนสี่เนี่ยจะเขียนว่า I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  สี่ตัวไม่ได้ ไม่ได้ สอง
L X
เขียนโดยใช้หลักการเพิ่ม
L L X L L สามตัว X
หลักการเพิ่มเป็นยังไง หลักการเพิ่มเป็นยังไง
L สามตัวแล้ว
หลักการเพิ่มคือเขียนสัญลักษณ์เรียงกันไป หรือเขียนเรียงลำดับค่าจากมากไปน้อยเช่น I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  ก็คือสอง น้อง X X
D บวก L
ก็คือสิบบวกสิบเป็นยี่สิบ V I V คือห้าใช่ไหมน้อง I คือหนึ่ง ห้ามันน้อยกว่าหนึ่งอย่างนี้เอามาบวกกันได้หก แต่เดี๋ยวเราเรียนหลักการลด V I กับ I V ไม่เหมือนกัน น้องครับ กติกาข้อที่สามคือหลักการลดหลักการลดเนี่ยคือเอา ตัวที่มีค่าน้อย นำหน้าตัวที่มีค่ามาก เช่น I V ตะกี้ V I คือหกใช่ไหมน้อง ถ้า I V อันนี้หนึ่งอันนี้ห้าต้องเป็นห้าลบหนึ่งเหลือสี่
สมมติเราไปทำข้อสอบตรงนี้เขียนให้ครู ลองง่าย ง่ายเลยบอก เอเอ มันเป็นบวกอะไร
น้องครับ ไปล้างหน้า ต่อไปครับถ้าเกิดเป็น I X I X น้อง I เนี่ยหนึ่ง X มันคือสิบมันจะกลายเป็นสิบลบหนึ่งได้เก้า โอเคไหมหลักการมีสองหลักการคือหลักการเพิ่มหรือหลักการลด หลักการเพิ่ม เขียนเลขเรียงกันมีค่าเท่ากันเรียงกัน แต่อย่าลืมว่าห้ามเขียนเกินสามตัว หรือเอา สัญลักษณ์ที่มีค่ามากตามด้วยสัญลักษณ์ที่มีค่าน้อยก็เป็นหลักการเพิ่มเช่นกัน แต่หลักการลดคือเอาสัญลักษณ์ที่มีค่าน้อยนำหน้าสัญลักษณ์ที่มีค่ามาก จะเป็นการหลักการลดนะครับ เช่น เอ็กซ์ แอล L มันคือห้าสิบ X คือสิบ หลักการลดก็จะเป็นห้าสิบลบด้วยสิบเหลือสี่สิบ X C นะครับ X คือหนึ่งร้อย C คือสิบ หนึ่งร้อยลบด้วยสิบเหลือเก้าสิบ C D นะครับ C คือหนึ่งร้อย D คือห้าร้อย ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อย ข้อสี่ในการเขียนตัวเลขที่มีค่ามากๆนะครับ เขาจะใช้เครื่องหมายขีดข้างบนตัวอักษรเครื่องหมายขีดนี้อ่านว่าบาร์ ขีด ข้างบนตัวอักษร ตัวอักษรใดที่มีขีดข้างบน จะถูกคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ แต่จะไม่มี i ขีดไม่มี เพราะหนึ่งคูณหนึ่งพันได้ หนึ่งพัน หนึ่งพันมีอยู่แล้วคือ m จะไม่มี i bar จะไม่มี i แล้วขีดข้างบนเพราะ หนึ่งคูณหนึ่งพันได้ หนึ่งพัน แต่ หนึ่งพัน เรามีสัญลักษณ์แล้วคือตัว m นะครับ อ่า v bar ห้าคูณหนึ่งพันได้ ห้าพัน x bar สิบคูณหนึ่งพันได้ หนึ่งหมื่น L bar ห้าสิบคูณหนึ่งพันได้ ห้าหมื่น C bar C คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณหนึ่งพันได้ หนึ่งแสน D bar D คือห้าร้อย ห้าร้อยคูณหนึ่งพันได้ ห้าแสน M bar หนึ่งพันคูณหนึ่งพันได้ หนึ่งล้าน หน้าต่อไปครับหน้าที่ห้าเป็นตัวอย่างนะครับ หน้าที่ห้า ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้เขียนห้าร้อยแปดสิบหกให้อยู่ในรูปเลขโรมัน เขาก็ต้องเขียนห้าร้อยก่อนห้าร้อยจำครับ ดีครับ แปดครับ แปดนี้คือห้าบวกสามครับโอ้โทษทีครับแปดสิบครับแปดสิบคือห้าสิบบวกสามสิบครับห้าสิบคือ L สามสิบคือ X X X ต่อไปครับหกก็คือ V I ห้าบวกหนึ่งได้หก ตัวอย่างที่สองครับให้เขียน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เออเก้าสิบสี่ครับให้อยู่ในรูปเลขโรมัน เด็กๆครับ สองพัน พันก็คือ M จำนะ สองพัน ก็ M สองตัว M M สี่ร้อยเกิดจากห้าร้อยลบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมัน C น้อง หนึ่งร้อยมัน C น้อง น้องจะเขียน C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  สี่ตัวไม่ได้ เพราะกติกาคือห้ามเขียนติดกันเกินสามตัวน้องต้องใช้หลักการลด ห้าร้อยลบหนึ่งร้อย ซี ดี ครับ อย่างนี้เป็นสี่ร้อย เก้าสิบใช้หลักการลดครับ หนึ่งร้อยลบด้วยสิบก็คืออะไรครับ x C C ก็คือ I V หลักการลด นะครับ ซี ดี ก็คือเขียนให้เป็นเลขฮินดูอาราบิก ซี ดี ก็คือห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อย เอ็น ซี หลักการลดเอ้ยหลักการเพิ่มโทษที หนึ่งพันบวกร้อยเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อย C L X X V I I C คือหนึ่งร้อย L X X เจ็ดสิบ V I I เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด M D C C L X X M คือหนึ่งพัน D C C C คือห้าร้อยบวกสามร้อยเป็นแปดร้อย L X X คือห้าสิบบวกยี่สิบเป็นเจ็ดสิบ ตัวอย่างที่สี่ครับเปลี่ยนเลขโรมันเป็นเลขฮินดูอาราบิก C L X I V C หนึ่งร้อย L ห้าสิบ X สิบ I V สี่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สอง C D X X X V I I I C D คือสี่ร้อย C คือหนึ่งร้อย D คือห้าร้อย ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อย X X X คือสามสิบ V I I I คือแปดเป็นสี่ร้อยสามสิบแปดข้อสามละ M M M สามพัน D C ห้าร้อยหกร้อยเป็นหกร้อย X L สี่สิบ V ห้า นะครับแต่ของน้องใจต้องใส่เสื้อ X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  L เสื้อสีน้องใจ อะไรนะครับ L มัธยมไหวแล้วโอ้ย ข้อสี่พอ D bar D คืออะไรห้าร้อย ห้าร้อยถูกคูณด้วยหนึ่งพันกลายเป็นห้าแสน นะครับ M M สองพัน X C เก้าสิบนะหลักการลด I X ก็คือเก้า เปิดหน้าต่อไปโอ้ได้เวลาทำสองหน้าพี่แบงค์จะเฉลยทีละสิบข้อเลยกันตรงนี้นะอ่าสิบข้อแรกเดี๋ยวเฉลยลุยเขียนก่อนเขียนก่อน เด็กๆพร้อมหน้าหก หนึ่งใหญ่หนึ่งย่อย สามร้อยเก้าคือสามร้อยบวกเก้า สามร้อย สี่ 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 เก้าเจอบ่อยต้องใช้หลักการลดสิบลบหนึ่ง ไอ เอ็กซ์ ข้อสอง ไตรภูมิ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก พร้อมครับ สี่ร้อย คือห้าร้อยลบหนึ่งร้อยหลักการลด สี่ร้อยคือ ซี ดี ห้าร้อยลบหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ คือห้าสิบบวกยี่สิบห้าสิบคือ L ยี่สิบคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หกคือ วี ไอ ต่อไปข้อสามครับกนกวรรณพาณิชย์และเด็กวัฒนา ข้อสามครับเด็กวว เด็กวววัฒนา ใช่ไหมววไงเออ หกร้อยห้าสิบสี่ครับเด็กวว หกร้อยห้าร้อยอ่ะห้าร้อยอ่ะ D C หกร้อยคือ D C สี่ร้อยคือ C D ห้าสิบ L C I V ข้อสี่ สามพันสาม น้องครับ สามพันคือ M สามตัว M M M สามก็คือ I I I ข้อห้าครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบางคนทำอย่างนี้ครับผิดนะ ผิดนะครับ ไอ เอ็ม นี่ไม่ได้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอ เอ็ม เนี่ยมันคือ หนึ่งพันลบหนึ่งใช่ไหม นะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมแต่เขาไม่เขียนอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกติกาที่เขียนในชีตนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีกติกาเพิ่มว่า I จะต้องเป็นตัวลบ ของ x นะครับ I เนี่ยจะต้องอยู่หน้า x เท่านั้นจริงๆมันมีกติกาเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยแต่ในชีทนี้ไม่มี เพราะฉะนั้น I M ไม่ได้ฮะต้องทำไงฮะสร้างเก้าร้อยสร้างเก้าสิบสร้างเก้าเริ่ม วัชริต วัชริต เก้าร้อยคืออะไรครับวัชริต โอ้โหไตรภูมิเก่งมากขนาดไม่ได้เรียนที่โรงเรียน ซี เอ็ม ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะ หนึ่งพัน ลบหนึ่งร้อยได้เก้าร้อยวัชริตเก้าสิบคือ ถูกต้องครับ เอ็กซ์ สี่ เก้าคืออะไรครับ เก้าคือ ไอ เอ็กซ์ เก่งมากครับวัชริต ไอ้นะ จริงเหรอ อ้าวข้อหกต่อ เด็กๆครับ ห้าพัน ใครเขียน M ห้าตัวผิดเพราะ ห้ามเกินสามตัว ต้องใช้บาร์ต้องใช้บาร์ V bar V bar V bar ห้าคูณ หนึ่งพัน ได้ ห้าพัน V bar คือ ห้าพัน หนึ่งร้อยคือ สี่ หกสิบคือ L X เจ็ดคือ V I I ต่อไปข้อเจ็ดครับ สี่พันสามร้อยสิบเก้า สี่พัน เนี่ยเกิดจากอะไรไอ ห้าพัน ลบ หนึ่งพัน ได้ สี่พัน ใช้หลักการลดนะ ห้าพัน ลบ หนึ่งพัน ได้ สี่พัน อ้าว หนึ่งพัน คือ M V bar ทำความเข้าใจฮะ M V bar ครับเพราะ V bar คือ ห้าพัน M คือ หนึ่งพัน ครับ I กลายเป็น สี่พันสามร้อย C สามตัว สิบ X เก้า ต่อไปข้อแปดครับ เก้าพัน สายสี่น้องไอซ์ครับ เก้าพัน เกิดจาก หนึ่งหมื่น ลบ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น คือ สิบคูณด้วย หนึ่งพัน x bar ครับน้อง หนึ่งหมื่น คือ x bar แต่มันต้องมี หนึ่งพัน อยู่ข้างหน้าเป็น m x bar สามสิบ สามสิบ x x x C I V นะ x bar กับ x นี่ถือว่าไม่เหมือนกันนะ m x bar x bar คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นลบ หนึ่งพัน ได้ เก้าพัน ต่อไปข้อเก้า หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนี่คืออะไรอ่ะ x bar สองพัน m m แปดร้อยคือห้าร้อยบวกสามร้อย ห้าร้อยคือ d สามร้อยคือ c c c เจ็ดสิบ L X X C I
เราต่อต่อให้เป็นรูปอย่างนี้เลย
V โอเคแค่นี้ก่อนวะ
เลยอย่าทำ
ข้อสิบพร้อม
ต่อ
สามหมื่นเกิดจากหนึ่งหมื่นบวกกันสามตัวครับ
เส้นอย่างเดียว
แบมแบม
อย่าต่อแบบนี้
แบมแบมพร้อม เอ นิสิตบุญเลิศดีมาก รู้สึกว่าตอนป หกคุยมากไงรู้ตัวไหม ไม่รู้ตัว รู้ตัวว่าเรียบร้อยไหมเอ้ยะเหมือนภาพไว้เลย ไม่เคยสร้างความปวดหัว อ่าข้อสิบพร้อมเด็กๆครับ สามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าครับเด็กๆสามหมื่นพร้อม x bar x bar x bar เจ็ดพัน ห้าพันบวกสองพันน้องเอาห้าพันคือ v bar สองพัน m m สามหมื่นเจ็ดพันแล้ว i ห้าร้อย d ห้าสิบ l ห้า จบ